ครับก็กลับมาสู่ออนไลน์ครั้งที่ 112 ในวันที่ 2 ของการแข่งขันแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมก็ชมผ่าน True Sport ได้นะครับวันนี้เริ่มเวลา 18 นาฬิกาซึ่งเมื่อวานเราก็ชมไปแล้ว 10 คู่ วันนี้อีก 10 คู่นะครับเริ่มเวลา 18 นาฬิกาโดยที่วันนี้จะมีนักกีฬาไทยลงอยู่ทีวีคอร์ตถึง 2 คู่ครับโดยคู่ที่ 3 จะเป็นน้องเมย์รัชนกอินทนนท์พบกับอายะโอโฮริต่อด้วยคู่ที่ 5 เป็นน้องวิวนักกีพบกับคิมโซยังกองฮยอง และยังมีนักกีฬาไทยอีก 3 คู่ที่ไม่อยู่ทีวีคอร์ตครับเป็นใครบ้างก็จะมีทางด้านน้องครีมบุษนันท์อื้อมงพันธ์ครับพบศึกหนักกับเฉินยู่เฟยมือหนึ่งของโลกและเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้ แล้วก็คู่ที่ 2 จะเป็นทางด้านน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์พบศึกหนักเช่นกันครับเหอบิงเกียวสิงห์มือซ้ายจากจีน และปิดท้ายด้วยบาสปอปอครับรอบ 2 พบกับทางด้านคู่ของไทเปครับลีจีฮุยกับซูยาชิง เป็นยังไงกันบ้างผมเป็นยังไงบ้างผมจะวิเคราะห์ตามนี้นะครับเริ่มจากคู่ที่เราทำการถ่ายทอดสด 2 คู่ครับน้องเมย์รัชนกอินทนนท์พบกับทางด้าน อายะโอโฮริคู่นี้เคยพบกันมา 4 ครั้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ 2 ครั้ง โดยที่ 2 ครั้งหลังสุดอายะโอโฮริเป็นฝ่ายชนะน้องเมย์ด้วยการยุทธวิธีการเล่นที่ว่าเน้นเหนียวแน่น แล้วก็รอให้กับน้องเมย์เกิดความผิดพลาดเอง ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้น้องเมย์น่าจะเก็บความผิดพลาดจาก 2 ครั้งที่ผ่านมา แล้ววันนี้น้องเมย์น่าจะใช้จังหวะฝีมือที่เหนือกว่า หนักกว่า เร็วกว่า น่าจะผ่านทางด้านอายะโอโฮริไปได้ ผมเชื่อว่าวันนี้น้องเมย์น่าจะปิดเกมได้ 2 เกมรวดนะครับ ขณะที่คู่ถ่ายทอดสดอีกคู่หนึ่งคือน้องวิวน้องกิฟต์พบกับคิมโซยังกองฮียอง ก็ต้องยอมรับครับว่าชั่วโมงนี้หญิงคู่เกาหลีใต้ดีจริงๆ เมื่อวานเราเห็นว่า 4 คู่ที่เกาหลีใต้ลงในหญิงคู่ชนะ 100% วันนี้คิมโซยังกองยองพบกับวิวกิฟต์เคยพบกันมา 3 ครั้ง เป็นคิมโซยังกองยองชนะ 2 เราชนะ 1 วันนี้ต้องบอกว่ารูปแบบเกมการเล่นผมว่าสูสีคู่คี่แต่ว่าความได้เปรียบของคิมโซยังกองยองที่ดูดีกับคู่น้องวิวน้องกิฟต์คือว่าเขามีลูกที่ในจังหวะที่เด็ดที่ขาดถือว่าตบหนักกว่า แต่ว่าเราก็เหนียวแน่น ผมว่าเกมวันนี้สูสีคู่คี่ แต่ว่าต้องยอมรับครับว่าเราเป็นรองนิดหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ ทีนี้ในอีก 3 คู่ที่ไม่อยู่ในทีวีคอร์ดเป็นใครกันบ้างก็ต้องไล่ไปตั้งแต่น้องครีมพบกับเฉินยู่เฟยชั่วโมงนี้หญิงเดี่ยวณนาทีนี้ต้องยอมรับครับว่าหาใครต้านเฉินยู่เฟยยากต้องดูครับว่าวันนี้น้องครีมจะต่อสู้ได้ขนาดไหน แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นรอง แล้วก็น้องหมิวพวีช่อชูวงศ์ต้องบอกผลงานยอดเยี่ยมตั้งแต่สเปนจนมาถึงรายการนี้เมื่อวานก็ปราบผ่านเยี่ยแบบบุดหวิด2-1 เกมวันนี้เจอเหอปิงเจียวสถิติเป็นรองค่อนข้างเยอะแต่ผมคิดว่านาทีนี้น้องหมิวก็อาจจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้การปราบเหอปิงเจียวให้เป็นได้ก็เป็นได้ ส่วนคู่สุดท้ายบาสปอด้วยปัจจุบันมือวางอันดับ 3 ในรายการนี้ และกับการที่จะพบกับไทเป ซึ่งสถิติเคยพบกันมา 3 ครั้งเป็นบาสปอชนะทั้ง 3 ครั้ง ผมเชื่อว่าการันตีครับบาสปอเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายในออนไลน์ นั่นคือ preview สำหรับออนไลน์วันที่ 2 ของศึกออนไลน์ครั้งที่ 112 แล้วก็พบกับทรูสปอร์ตนะครับ เริ่มเวลา 18 นาฬิกาครับ วันนี้สวัสดีก่อน สวัสดีครับ